เอาละค่ะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Iruna Online กันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีการอัปเดตมาใหม่ แน่นอนว่ามันจะต้องมีกาชาใช่ไหม งั้นเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเจอกันที่ร้านค้าเลย เอาละค่ะ แล้วก็มาอยู่ในร้านค้ากันแล้วนะคะ ก็จะมีสังเกตว่ามันจะมีแพ็กเกจชุดว่ายน้ำนะคะมาใหม่ แล้วก็เป็นกาชาแวมไพร์นะคะ คือกาชาแวมไพร์นี่มันมี หนึ่งจุดห้า เท่าอ่ะ คลิปก่อนก่อนหน้านี้นะคะจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะเคียวบอกว่าเคียวจะสุ่มเฉพาะอันที่มี หนึ่งจุดห้า เนาะ มันก็มาให้เคียวแบบล่อตาล่อใจมากอะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เรามาสุ่มอันนี้กันก่อนดีกว่า เปิดโปรฉลองสงกรานต์นะคะ โอเคค่ะ ก็ ห้าร้อยเหรียญนะ เคียวว่ามันก็คุ้มอยู่นะ ชุดไหนดีล่ะ อืม เคียวว่าชาวเลเพลิงตะวันมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เอาชุดว่ายน้ำคิมหันดีกว่า แล้วก็มาเลือกว่าจะสีอะไร คือ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนาะ เดี๋ยวเอา แม่ <laughs> ได้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อืม เฮ้ย เขียวว่าเขียวใส่ตัวผู้ชายดีกว่า ตัวผู้หญิงเขียวไม่กล้าใส่อ่ะ โอเค ตอนแรกก็นึกว่ามันให้เลือกเนาะ แล้วก็ไปยืนจ้อง ไปนั่งจ้องตั้งนาน ที่ไหนได้มันสุ่มนี่หว่า อืม อย่างน้อยก็ได้ชุดเนาะ <laughs> มันออกชุดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะ โอเคค่ะ ก็เหลือเท่าไหร่ สามพันแปดร้อยนะคะ ก็มาสุ่มวันนี้ดีกว่า แวมไพร์นะคะ เพิ่งอัปเดตมา โอเค คิดว่ากาชานี้ก็โอเคเลยนะคะ ครบชุด ชุดอันนี้ พิธีการนะคะ เต็มยศ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาพิธีการนะ เอามาแบบครบชุดนะเคียวขออะ ขอนะ จี เอ็ม เคียวพูดแบบนี้ทุกทุกอย่างอะ ทุกอันเลยอะ แต่เคียวก็ไม่เคยได้สักที โอเคค่ะก็ ชุดอะสวย ต่อไปอันนี้หมวก แล้วก็ปีกนะคะ มาดู ดูหน้าตาดูของผู้ชายอะ หน้าตาเหมือนเจอผีอะดู <laughs> โอเคค่ะก็ ทรงผมมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ ต่อไปทรงผมผู้ชายทรงผมผู้หญิงก็ นะคะคิดเอาเองนะคะเพราะเคียวเคียวจะไม่พูดนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดปุ๊บมันจะมาแบบทรงผมผู้หญิงรัวๆๆๆอย่างเงี้ย ผู้ชายรัวๆอย่างเงี้ย คือแบบเนาะ มีคนมาบอกว่าก่อนที่จะสุ่ม ก่อนที่จะสุ่มสิบรอบ ให้สุ่มรอบไปก่อนรอบนึง โอเค ดูซิว่าจะได้อะไร <laughs> เอาดีไหมอ่ะ เอาดีไหมอ่ะ หนังสือมันมาแล้วอ่ะ หนังสือมาแล้วอ่ะ อีกสักรอบ สีหน้ามา สุ่มดีไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ขอลองทำใจแป๊บ เอาไงดีอ่ะ คือเริ่มแรกก็หนังสือกับหน้าตา โอเคค่ะ มีคนบอกว่า กดค้างไว้สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แล้วก็กดย้ำๆ ย้ำๆ มันไม่ได้อ่ะ <laughs> มันได้ rare item อันเดียวอ่ะ หนังสือมาบานเลยอ่ะ ยาย้อมผมสีแดง หนังสือลอยสอง ทรงผมผู้หญิงสอง ตายแล้ว ขอชุดก็ไม่ได้อ่ะ จี เอ็ม อ่ะ ทำไมงกเนี่ย ทำไมงกอย่างเงี้ย รู้ไหมนิสัยไม่ดีเลยงกของเนี่ย โอ้ย เหลือสองพันสองแล้วค่ะ เอาไงดีอ่ะ เอาไงดี ไอ้อยากได้ก็อยากได้อยู่นะ มันสวยดีอะ คือมันเท่อะ <laughs> เอาไงดี จะกล้าเสี่ยงไหมเนี่ย ถ้าสุ่มไปสองร้อยก็เหลือ สุ่มไปสองพันเหลือสองร้อยเก้าสิบ เอาไงดี เสียวได้แต่หนังสือหนังสือหนังสืออะ ไหว้ละ ขอได้ <laughs> ขอให้ได้นะ มันไม่ได้จริงๆหรอ เฮ้ย มันต้องได้ <laughs> คือเขียวมานั่งบ่นเหรอ ต้องได้ โอเคค่ะ เขียวว่าอนาคตเขียวได้บินแน่เลยอะ มีครบ ครบอย่างเลย มีแต่ปีกอะ อนาคตเขียวได้บินแน่เลยค่ะ ขนาดไม่ได้โปรนะยังบินอะ จี เอ็ม เขาเอาปีกมาให้เคียวเนี่ย เตรียมบินแล้ว ใจร้าย นั่นไง เคียวบ่นไปว่าเคียวไม่อยากบินเอาโบมาให้ อะไรอ่ะ เชื่อไหม ถ้าเกิดว่า เคียวกดอีกรอบนึง มันจะเป็นหนังสือ เชื่อไหม เห็นไหม เคียวได้ เคียวเดาถูกด้วยเห็นหน้า เก่งปะล่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ สำหรับกาชานี้นะคะ ก็ ถึงจะบอกว่า หนึ่งจุดห้า ก็เหอะ แต่มันก็สุ่มยากอยู่ดีอะ เคียวเตรียมบินแล้วเนี่ยเห็นไหม มันมีปีกด้วยอะ คือปีกมาเต็มอะ ก็ถือว่าช่างมันเถอะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เคียวได้นะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เสียงอีกแล้วค่ะ <laughs>